สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยเจ้านกน้อย เรื่องอาหารของนกกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูก็มีบทเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆ ได้รับฟังกันด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกลูจุกกลู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกลูจุกกลูนกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกลูจุกกลู นกเขาบินข้ามเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมอง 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 ตัวเมียตีปีกพับพับพับ ตัวเมียตีปีกพับพับพับตัวผู้ขานรับจุกกลูจุกกลู
เด็กๆก็ได้ฟังเพลงสนุกๆกันไปแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปให้เด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของนกกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
อาหารของนก นกแต่ละชนิด กินอาหารแตกต่างกันนะคะ อาหารของนก มีดังนี้ค่ะ น้ำหวานจากเกสรดอกไม้ เมล็ดธัญพืช ผลไม้ชนิดต่างๆ พืชและผัก หนอน นกบางชนิด กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เช่นเหยี่ยวนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารของนกกันไปแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เกมทายเสียงสัตว์ค่ะ โดยมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เกมนี้จะเป็นการทดสอบความรอบรู้ว่าน้องๆมีความสามารถในการจดจำเสียงสัตว์ได้หรือเปล่า ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 เสียงที่ได้ยินนี้คือสัตว์ชนิดใด โดยพี่หวาจะเปิดเสียงให้ฟังนะคะ เดี๋ยวพี่จะจับเวลา 10 วิค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ เสียงแมว ข้อที่ 2 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นเสียงเป็ด ข้อที่ 3 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ เป็นเสียงของม้า ข้อที่ 4 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ เสียงของไก่ ข้อที่ 5 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ เสียงที่ได้ยินนั่นก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ เสือ ข้อที่ 6 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ นกฮูก ข้อที่ 7 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ กบ ข้อที่ 8 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ หมู ข้อที่ 9 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นเสียงของผึ้ง ข้อที่ 10 เสียงมาค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ สุนัข
เด็กๆก็ได้เล่นเกมสนุกสนุกกันไปแล้วนะคะเด็กๆ คราวนี้ให้เด็กๆมาทบทวนอาหารของนกกันนะคะเด็กๆ นกแต่ละชนิดนะคะ กินอาหารแตกต่างกันไป เช่น น้ำหวานจากเกสรดอกไม้ เมล็ดธัญพืช พืชและผัก ผลไม้ชนิดต่างๆ หนอน นกบางชนิดนะคะ กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร อย่างเช่น เหยี่ยวนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ คุณครูมีวิธีป้องกันโรคโควิด -19 มาฝากเด็กๆ ด้วยการไม่ไปอยู่ในสถานที่แออัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ